ขอเสียงหน่อย เข้าสู่รายการเอเชียอัปเดตถ่ายทอดสดทั้งประเทศเอาตบมือครับเอเชียอัปเดตหน่อย วันนี้พี่น้องทางบ้านทั้งประเทศและทั่วโลก วันนี้ ทำไมต้องแก้รัฐธรรมนูญ ทำไมต้องปรองดอง เพื่อไทยพบประชาชนวันนี้ พี่น้องที่รักครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญ และการเรียกร้องซึ่งความเป็นธรรมนั้นเราจำเป็นที่จะต้อง อาศัยจิตวิญญาณต่อสู้ด้วยเลือดเนื้อ เสียสละ แล้ววันนี้นั้น หลังจาก 19 กันยาปี 49 เราถูกยึดอำนาจ โดยรัฐประหาร แต่วันนี้ มาสร้างรัฐธรรมนูญ รับลวงพราง ซึ่งบอกว่าให้รับไปก่อนคอยแก้ทีหลังเพราะยังไม่สมบูรณ์แต่ปรากฏว่ารัฐสภามีการแก้มาตรา 291 สร้างความปั่นป่วนวุ่นวายสร้างเกมในสภาและนอกสภากล่าวหาโจมตีใส่ร้าย ยึดเก้าอี้ประธานรัฐสภา กระชากตัวสสบีบคอ พี่น้องที่รักทั้งหลาย เฟียงปากกาเข้าใส่ประธานรัฐสภานี่คือภาพลักษณ์อัปยศที่เกิดขึ้นในรัฐสภาไทยในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ครั้งแรกกับพี่น้อง แต่วันนี้รัฐธรรมนูญปี 50 ทำไมถึงมีรับลวงพรางและวางกับดักไว้มากมาย ถ้าเราย้อนกลับในการยึดอำนาจเมื่อ19 กันยาปี 49 แล้วสร้างรัฐธรรมนูญปี 50 นั้น เราไปดูมาตรา 111 บวกมาตรา 114 สวมาจากการแต่งตั้งวันนี้มีกลุ่ม 40 สว ซึ่งเป็นอำนาจพวกพ้องที่ร่วมกับอำนาจเผด็จการและเข้ามาสู่รัฐสภา ยังไม่พอครับพี่น้อง เราไปดูมาตรา 206 มาตรา 206 นั้นมี 7 อรหันต์ 7 อรหันต์นี้มาสร้างองค์กรอิสระมากมายเป็นตุลาการภิวัตน์เกิดขึ้นทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นปปช.กกต.สตง.ไม่ว่าจะเป็นกรรมการสิทธิ์ และอีกองค์กรมากมาย บวกกับองค์กรตามรัฐธรรมนูญอย่างศาลรัฐธรรมนูญ พี่น้องที่รักทั้งหลาย นี่คือกับดักของรัฐธรรมนูญที่กำลังจะก้าวไปสู่การแก้ไขและเพื่อให้เป็นประชาธิปไตย แต่ว่าพี่น้อง หลังจากที่มีการต่อสู้พรรคเพื่อไทยได้รับชัยชนะที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนเป็นพรรคการเมืองแรกและพรรคการเมืองเดียวในประวัติการเมืองไทยที่มีเสียงข้างมากและจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียว พี่น้องที่รักครับ แต่น่าเสียใจครับ ที่รัฐธรรมนูญปี 50 ที่เป็นต้นไม้เป็นพิษ นอกจากตั้งคตส.มาแล้ว ยัดเยียดข้อหาให้กับคณะรัฐมนตรี และบุคคลอีกหลายกลุ่ม จนเว้นวรรคทางการเมือง เขาไปวางกับดักตามรัฐธรรมนูญ 50 มาตรา 237 ครับ มาตรา 237 มันเป็นเรื่องของการทำลายพรรคการเมือง จากสถิติการล่มสลายและการเกิดของพรรคการเมืองในประเทศไทยในวันนี้ พรรคการเมืองเกิดขึ้นถึง300กว่าพรรคครับพี่น้อง แต่ก็ถูกยุบถึง300กว่าพรรคเช่นเดียวกันนี่คือเป็นการทำลายพรรคการเมืองให้อ่อนแอครับ ทำให้พรรคการเมืองมีชีวิตที่สั้นไม่ยืดยาวไม่มั่นคงและไม่แข็งแรง เมื่อพรรคการเมืองไม่เข้มแข็งไปจัดตั้งรัฐบาลผสมรัฐบาลก็ไร้ประสิทธิภาพนี่สิ่งที่เขาวางไว้ ยังไม่พอครับพี่น้อง นอกจากมาตรา3 237แล้ว ยังมีมาตรา266ครับพี่น้อง มาตรานี้มีไว้เพื่ออะไร เขาเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมา ก็ปรับเรื่องราวร้องทุกข์ความต้องการความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแต่ว่ามาตรา266มากำหนดบอกว่าข้าราชการการเมืองโดยเฉพาะนักการเมืองนั้นห้ามก้าวก่ายและแทรกแซงการบริหารของข้าราชการประจำนี่คือการตัดอำนาจของพี่น้องประชาชนครับพี่น้อง แต่ที่น่าเจ็บใจที่สุด คงไม่พ้นมาตรา309มาตรา309เมื่อมีการยึดอำนาจเมื่อวันที่19กันยาปี49ถือนั่นว่าเป็นกบฏตามมาตรา113ประมวลกฎหมายอาญาโทษประหารชีวิตสถานเดียวกับพี่น้อง แต่วันนี้คณะรัฐประหารออกกฎหมายมาตรา309รัฐธรรมนูญบอกว่าการกระทำใดๆตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตนั้นชอบด้วยกฎหมายและรัฐธรรมนูญ นี่คือการนิรโทษกรรมให้กับผู้ยึดอำนาจแหละครับพี่น้อง พี่น้องที่รักทั้งหลาย เมื่อพี่น้องประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจ ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ตามมาตรา 291 ปรากฏว่าวันนี้นั้น มีนักวิชาการท่านหนึ่งอยู่แถวท่าพระจันทร์ ตอนนั้นก็ออกมาต่อสู้เรื่องประชาธิปไตยพอไปเป็นเสนาบดีที่ท่าพระจันทร์บอกว่า เจตนารมณ์ของสสรนั้น ไม่ให้แก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับดูมันพูดสิครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องย้อนไป5 ปี นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พูดว่าผมจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพราะรัฐธรรมนูญนั้นจำเป็นต้องแก้ไข ถ้าผมได้เป็นสส จะรวมเสียงข้างมากเกินกึ่งหนึ่งแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้แต่วันนี้มากล่าวหาบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นการล้มล้างระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขตบัดสัตว์ใช่ไหมครับพี่น้อง ถ้าท่านจำได้ คุณจรัญภักดีธนากุล ก็เคยพูดเหมือนกันวันนี้เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ท่านออกมาพูดชัดเจน ว่ารัฐธรรมนูญ 50 นั้นไม่ดีมีข้อบกพร่องไม่สมบูรณ์จะต้องแก้ไข จะต้องให้พี่น้องประชาชน 50,000 ชื่อเสนอเข้ามา หรือให้สส1 ใน 4ของสภาที่มีอยู่แก้ไขรัฐธรรมนูญนี้ ให้แก้มาตราเดียวแล้วให้กลับไปเป็นรัฐธรรมนูญเหมือนปี 40 เข้าใจไหมครับพี่น้อง พี่น้องรอดูวันที่ 5 วันที่ 6 การวินิจฉัยส่วนตนจะออกมาอย่างไร ถ้าวันที่ 5 วันที่ 6 คำวินิจฉัยไม่ออกคำสั่งไม่มี จะขยายเวลามีคำสั่ง เราต้องเกาะติดสถานการณ์ เพราะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามมาตรา 68 นั้นวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจที่จะรับ มันเป็นอำนาจที่รัฐสภา ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เมื่อมีการยื่นไปที่อัยการสูงสุดอัยการสูงสุดต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงเมื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วถ้าคดีมีมูลก็เสนอศาลรัฐธรรมนูญถ้าไม่มีก็ต้องยุติ ซึ่งวันนี้นั้น อัยการสูงสุดมีมติชัดเจนว่าจะไม่ยื่นคำร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ แล้วบอกว่าการแก้ไขมาตรา 291 นั้นไม่เข้ามาตรา 68 หรือไม่ขัดมาตรา 68 นักวิชาการนักนิติศาสตร์นักรัฐศาสตร์นักรัฐประศาสนศาสตร์ สถาบันต่างๆที่มีชื่อเสียง ต่างออกมาพูดกันว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ 291 นั้นไม่ขัดตามมาตรา 68 วันนี้การแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐสภานั้น ไม่สามารถจะไปผูกพันทุกองค์กรตามที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอ้าง รัฐสภาสามารถที่จะโหวตวาระสามไปได้ โดยไม่ต้องไปฟัง เพราะอะไรไหมครับพี่น้อง หลายคนบอกว่าวันนั้นทำไมประธานรัฐสภา ถึงชะลอการโหวตวาระที่3และชะลอการพิจารณาพรบปองดองออกไปแล้วปิดสภาในวันที่19 มิถุนายน ก็เพราะว่าไม่อยากให้พี่น้อง ต้องมาปะทะกันเผชิญหน้ากันแล้วเกิดการจลาจลเมื่อเกิดการจลาจลแล้วไม่ว่าพี่น้องเสื้อแดงไม่ว่าเสื้อเหลืองกลุ่มหลากสีเขาทำเกมกับดักไว้แล้ว นอกจากเขารัฐประหารตุลาการพิวัตรแล้ว เขายังรัฐประหารรัฐธรรมนูญและสุดท้าย มันจะมีการยึดอำนาจโดยกองทัพเมื่อมีการเข็นฆ่ากัน นั่นคือเหตุผลหนึ่งที่มีการชะลอโหวตวาระที่3ชะลอการพิจารณาพรบปองดองออกไปแล้วปิดสภาในวันที่19 มิถุนายน พี่น้องลองหลับตาดูสิครับถ้าวันนั้นมีการเผชิญหน้า ถ้าวันที่5วันที่6ที่จะถึงนี้ ถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการออกเป็นทางลบ ผมบอกว่า มวลชนที่สนับสนุนมวลชนที่ต่อต้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญร่วมกับกลุ่มอำนาจเก่ามันก็จะมีแดงเทียมเข้ามา มันก็จะมีกลุ่มเข้ามาสร้างสถานการณ์ ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นไม่สามารถจะควบคุมสถานการณ์ได้ เมื่อตำรวจควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ พี่น้องที่รักทั้งหลาย วันนี้เรามีรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรเพื่อจะนำนโยบายต่างๆที่ได้แถลงต่อพี่น้องประชาชนต่อรัฐสภาในการที่จะเอางบประมาณเอาโครงการต่างๆไปสู่พี่น้องชาวรากหญ้าของเรา ไม่ว่าแก้ไขปัญหาเรื่องค่าครองชีพเรื่องรายได้เรื่องการศึกษา 30 บาทรักษาทุกโรค SML SME กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกองทุนพัฒนาเศรษฐกิจกองทุนพัฒนาเมืองที่เงินนั้นจะไหลไปสู่พี่น้องประชาชนโดยตรง ให้พี่น้องบริหารกันเอง รัฐเพียงผู้กำกับเท่านั้นให้อำนาจเป็นของประชาชนตรวจสอบกันเองบริหารกันเองนี่คือประชาธิปไตยกินได้ใช่ไหมครับพี่น้อง แต่วันนี้พรรคประชาธิปัตย์เขากลัว เขากลัวว่า10 ปีที่ผ่านมาลบพรรคไทยรักไทยพลังประชาชนและพรรคเพื่อไทยแพ้ซ้ำซากครับ วันนี้เขาก็ต้องการที่จะแก้อะไรครับ เขาต้องการที่จะแก้ผ้าให้ล่อนจ้อนให้เห็นว่า เขาไม่สามารถที่จะสู้พรรคเพื่อไทยได้แล้ว ก็เลยอาศัยอำนาจเก่า อาศัยกลุ่มนักวิชาการสามัญ อาศัยนัก ธุรกิจกลุ่มทุนต่างๆและธนาคารแบงก์ รวมถึงกลุ่มหลากสีสีเหลืองกลุ่มสยามสามัคคีกลุ่มกิน กลุ่มประชาภิวัฒน์ แบ่งหน้าที่กันทำชัดเจนครับพี่น้องเพื่อจะล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ มรสุมอันยิ่งใหญ่แห่งนี้ เราต้องการที่จะเอาอำนาจไปสู่พี่น้องประชาชน แก้ไขรัฐธรรมนูญตามมาตรา 291 วันนี้ชัดเจนนักวิชาการชี้ออกมาแล้วว่า ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจใดที่จะรับคำร้อง เป็นการขัดรัฐธรรมนูญครับพี่น้อง รัฐสภา มีอำนาจในการโหวตวาระสาม ถึงขนาดวันนี้นั้น ท่านวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ ประธานศาลรัฐธรรมนูญท่านออกมาพูด ท่านบอกว่า อาจจะเป็นไปได้ที่จะมีการล้มล้างการปกครอง เพราะวิธีการแก้ไข ต่างๆที่เกิดขึ้น มันเป็นเรื่อง ไม่ได้แก้รายมาตรา แต่เป็นการแก้ตั้งแต่มาตรา1ถึงมาตรา300โน่นละ309นะ เราก็บอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ เขากำหนดชัดเจนว่าไม่แตะหมวดที่1และหมวดที่2หมวดที่1บอกว่าประเทศไทย เป็นประชาธิปไตย เป็นหนึ่งเดียว ปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ส่วนหมวดที่สอง พระมหากษัตริย์ ทรงไว้ซึ่งการสักการะและใครล่วงละเมิดไม่ได้ ทั้งสองมาตรานี้ มี25มาตราครับ แล้วผมถามบอกมันล้มได้อย่างไร ปรากฏว่าออกมาพูดว่าเอาถ้าเกิดสสรไปแตะหมวดหนึ่งหมวดสองแล้วจะว่ายังไง ก็อยากจะบอกกับว่าท่านวิตกจริตไปหรือเปล่า ท่านฝันเกินไปหรือเปล่า พี่น้องที่รักทั้งหลาย วันนี้ พี่น้องที่อยู่ทางบ้าน กำลังรับการ ชมจากเอเชียอัปเดต อยากจะติดอาวุธทางปัญญา บอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามมาตรา291นั้นไม่ผิดรัฐธรรมนูญครับพี่น้องขอบคุณมากครับ